สวัสดีเจ้า ครัวน้องอิ๋วสาวเหนือเจ้า เมนูกับข้าววันนี้ได้เป๋นเมนูผัดปลาหมึกไข่เค็มนะเจ้า ก่อนอื่นไปล้างทำความสะอาดปลาหมึกหื้อเรียบร้อย หั่นเป๋นชิ้นเอาไปลวกไว้ก่อนนะเจ้า แล้วก็มาตั้งกระทะ ใส่หอมขาวตี้เฮาได้ซอยแล้วลงไป ผัดหื้อมีกลิ่นหอมนะเจ้า แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไป แล้วก็ใส่ซอสไข่เค็มลงไปนะเจ้า ซอสไข่เค็มเวลาทำก็จะมีไข่เค็ม น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันพริกเผา แล้วก็พริกเผานะเจ้า ส่ำหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า แล้วก็เอามาเทใส่ในกระทะนะเจ้า ก๋นหื้อเข้ากั๋น พอเข้ากั๋นประมาณนี้แล้วก็มาปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรสนะเจ้า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ก็จะปรุงแค่นี้เลย เอาตี้เฮาชอบว่าได้เลยนะเจ้า ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นได้เลยเจ้า ปรุงรสเสร็จก็มากลนหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของต้นหอม แล้วก็พริกแดงจินดาซอยนะเจ้า พอใส่ผักลงไปแล้วก็มากลนหื้อเข้ากั๋น แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูนี้เป๋นเมนูตี้ทำง่ายแล้วก็ลำแต๊ๆ เลย เมนูปลาหมึกผัดไข่เค็ม เมนูนี้นะเจ้า จะเอาไปเป๋นเมนูกับข้าวก็เหมาะ กับแกล้มก็ลำ ยิ่งเอาไปกิ๋นกับน้ำมีฟองนี่เข้ากั๋นแต๊ๆ เลย ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถเอาไปทำต๋ามได้เลย เมนูนี้ลำแต๊ๆ เลยเจ้า